สวัสดีค่ะ ที่นี่ที่ฟินแลนด์นะคะ เราอยู่ที่เกาะ เราอยู่ที่จังหวัดโปรีแต่อยู่ที่เกาะเรโปซาริ ตอนนี้เป็นเวลา เที่ยงคืน 23ช่วงหน้าร้อนประเทศนี้ เขาเรียกว่าจะไม่มีกลางคืนนะคะ จะเป็นแบบนี้อันนี้เที่ยงคืนนะตีหนึ่งประมาณตีสองแดดออกแล้ว นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นร้านอาหาร อันนู้นก็จะเป็น ร้านอาหาร อันนี้แถวนี้ก็จะเป็น เพื่อนบ้าน อันนี้ประมาณเที่ยงคืนกว่าก็จะอยู่แบบนี้ค่ะ ไม่มีมืดประเทศนี้จะไม่มืดช่วงหน้าร้อนนะ จะสว่างสวยแบบนี้เลย สวยมาก ผมก็อยากจะชวนเพื่อนๆเนาะ ให้มาเที่ยวที่เกาะนี้เนาะ เงียบสงบมาก คือที่นี่เงียบสงบมาก เนี่ยลมแรง นี่ลมแรงดู จะรู้เลยว่าวันนี้มีลมเพราะว่าจะอยู่ใกล้ทะเล เพราะอยู่ใกล้ทะเลนี่ลมจะแรง เดี๋ยวกลางวันจะถ่ายวิดีโอให้ดูอีกทีนะคะ นี่ลมแรงแล้วอยู่ใกล้ทะเล นี่บรรยากาศที่นี่ นกที่นี่คือนกนางนวลนะ นี่บ้านเพื่อนบ้าน จะให้รู้ว่าตอนนี้เที่ยงคืนแต่พอตีหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ตีสองก็จะเป็นแบบนี้จะไม่มืด แต่ก็จะ ทึบๆกว่านี้หน่อยนึง ดอกไม้ข้างทาง นี่นะคะถ่าย ให้ดูประเทศฟินแลนด์ ช่วงหน้าร้อนก็จะเป็น อะไรที่สวยงามมาก อันนี้ตึก ฝั่งนู้นน่ะลมแรงทะเลก็จะคลื่นแรงตรงนู้นแต่ตรงฝั่งนี้ คลื่นจะไม่ค่อยแรง แต่ทางนู้นน่ะแรงมากหนาว สวยไหม Pieni hetki จูเลียตันเน็ตลูก นี้ เห็นไหมคอนโดเขานอนกันหมดแล้วมีห้องนี้ยัง นี่เขานอนกันหมดแล้ว อันนี้คอนโดที่ แฟนซื้อเอาไว้ชั้นนี้นะคะ เราจะอยู่ใกล้ทะเลมากอันนี้ ก็จะออกไปตรงนี้ก็เป็นทะเลแล้วซื้อของกินก็คือจะใกล้ อันนี้ห้องที่แฟนซื้อเอาไว้ ไม่ต้องห่วงเราใช้ไฟแบบ นี่ค่ะ ถ่ายมาให้ดูสั้นๆเนาะช่วงนี้มันดึกแล้ว ชาวบ้านเขานอนกันละหมดแล้วคนที่นี่เขาจะไม่ดังกัน เห็นไหมกลางวัน ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งกลางคืนก็จะแบบ สวยมาก ท้องฟ้า นี่ ถ่ายมาให้ดูอันนี้ เที่ยงคืนนะคะเที่ยงคืนกว่าเที่ยงคืนครึ่ง นี่ทางไปโบสถ์ทางไปโบสถ์นะคะ ทางไปโบสถ์ ต้นไม้ ถ่ายมาให้ทุกคนดูเนาะ พระอาทิตย์ยามเที่ยงคืน สวยมาก ดอกไม้ข้างทางสวยมาก บ้านที่เราซื้อไว้ก็จะ อยู่ใกล้ทะเลนิดนึงอันนี้เป็นบ้านมาไว้พักผ่อน อันนี้แอปเปิลนะคะเนี่ย อันนี้เป็นดอกไม้ อันนี้แถวนี้กลายเป็นเพื่อนบ้านหมดแล้วค่ะ ก็ขอฝากวิดีโออันนี้นะคะ ให้ดูว่าประเทศฟินแลนด์มีอะไรบ้าง ก็มีอะไรที่น่าดูเยอะคือธรรมชาติ ที่ดีมากคือที่นี่ค่ะ เก็บตก ฝากวิดีโอนี้ไว้ให้ทุกคนดูนะคะเพื่อความ สวยงามธรรมชาติ สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม